อ่าพริกกระเทียม วันนี้เรามาทำผัดหมี่ซั่วค่ะ อันดับแรกเราใส่พริกแล้วก็กระเทียม พริกสีเหลือง
Onions, carrots, baby corn.
อ่า แล้วก็มาใส่ผักค่ะ มีแครอท มี baby corn มี
Black pepper.
หัวหอม แล้วก็ใส่ออกอะไรนะพริกไทยค่ะพริกไทยดำลงไป
Chinese five spice. Fish sauce.
หลังจากนั้นก็รอให้มันสุก มาใส่เห็ดค่ะ ต่อไป หลังจากนั้นมาใส่ซอสหอยจ้ะ ซอสฝาเขียว
Savoy cabbage and green beans.
เดี๋ยว ตามด้วยผักใบเขียวค่ะ
That's all it is.
ผักกาดถั่ว
There you go.
แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่แห้งเกินไป โอ้ ใส่กุ้งจ้า แต่กุ้งนี้เอาไปต้มก่อนนะคะ ไปลวกก่อน แล้วค่อยมาใส่ทีหลัง จะได้ไม่คาวค่ะ หลังจากนั้นเราตามด้วยเส้นค่ะ เส้นหมี่เหลือง หมี่ซั่ว อ่า ใส่ไปเลยจ้า เราผัดให้เข้ากันนะคะ ฝีมือขนาด โอ้เป็นในไฟตะลักค่ะ อ่า เรามาคนคนคน เพื่อให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร น้ำซอส มันเข้าไปในเส้นแล้วก็ มันจะได้มีความนัวเท่าๆกันนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้สูตรอื่นเขาทำยังไงกันนะคะ แต่สูตรสามีเขาจะทำแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า เส้นที่ลวกไว้แล้วมันเย็น ก็เลยต้องทำแบบนี้ มันจะได้แบบร้อนๆอ่า ผัดไปให้มันแห้ง แล้วก็เสิร์ฟเลยนะคะ ผัดหมี่ซั่ว by สามีจ้ะ อืม อร่อย อร่อยด้วยกันนะคะ
So get the noodles first, right?
อือหือ
Because they are.